สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองคนกินแล้วก็นอนเว้นพี่น้อง <laughs> ยิว สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสู้กู้สู้คนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้องครับวันนี้อากาศดีๆครับพี่น้อง เพิ่มเติมคือเป็นหวัดเด้อมื้อนี้ครับผมจักสิกินหยังจังสิซ่วงพี่น้องก็เลยมาเล่นไห่เล่นนาได้ครับผม วันนี้เสนอเมนูตำแตงไข่ต้มนะครับพี่น้องครับเสียงมืบจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มากินตำหมักแตงน้ำกันเด้อพี่น้องตำแตงไข่ต้มนะครับผมแล้วก็ผักนะครับผม ผักถั่วพลูแล้วก็ผักกั้นจองผักกระแยง ผักกระแยงมันสีเขียวๆคือแมงแข้งนี่แหละพี่น้องครับ แล้วก็ผักเกษตรพี่น้องเม็ดกระถินนะครับขาดบ่ได้พี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ จักสิกินหยังจังสิซ่วงพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดแห้งนะครับผม วันนี้แต่งตัวให้เกียรติ <laughs> แต่งตัวให้เกียรติสถานที่มากนะครับผมเราต้องให้เกียรติสถานที่ <laughs> แต่งตัวแบบ ลูกทุ่งแห้งมาเนี่ย มากินข้าวน้ำกันเด้อครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ ตำแตงไข่ต้ม ตำเองพี่น้อง อากาศก็ดีดีพี่น้อง จะมาขานเถอะน้องมือนี้บัดนี้ อยู่ไห่อยู่หน้านี่ก็ดีเด้อพี่น้อง ผักกั้นจวง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อครับ มากินตำแตงน้ำกัน เจ้าสิกินน้ำจิ้มสีซ่วงพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเป็นไอเนาะพี่น้อง รักษาสุขภาพน้ำเด้อครับพี่น้องอากาศเปลี่ยนดูครับผม อันนี้ถั่วพู ถั่วพูนี่ปลูกเองได้พี่น้อง บักถั่วพู กินผักหลายไปนี่ข่อยกระป่วยพี่น้อง กินผักเยอะขนาดนี้ ก็ยังป่วยพี่น้องเอ้ย โรคภัยไข้เจ็บมันบ่อัน เว้นเด้พี่น้อง น้ำผลไม้ก็กินซุมื้อพี่น้องเอ้ยข่อยกินซุมื้อได้น้ำผลไม้ปั่นนะ ไข่แดกคือเก่า ข้าวอยู่หน้าก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ได้กินบ่วุปีเนี่ย ผักกระแยง ผักกระแยงมันจะเป็นกิ้วๆนะพี่น้องแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ อัน กินกับตำบักหุ่งนี่ก็แซ่บ เหี่ยปากเหี่ยคอไปนิดหน่อย คือสิกินบาดเจ็บของเป็นนิดหน่อยนะบูม เผาปลาแห้งละบูม ผู้ลางคนก็เจ้ากินผักกระถินก็เจ้าก็สิฮีดไปเอาอันแขวเฮียดเนาะพี่น้องเนาะมันบ่แต่ว่าอัน ข่อยเฮ็ดบ่เป็นนะครับ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย มันสุดยอดแล้วพี่น้องบรรยากาศทองไงทองหน้านะครับวันนี้แดดไม่ออก ผ้าอยู่กับบ่ออก <laughs> คือสิปวดสิโป้เนาะเบิดเดือนถ้าอยู่ก็ได้คือสิบ่ให้คนได้กินทำมาหากินแน่บ่เนาะ มีหวัดไก่ตีแล้วพี่น้องพ่อเฒ่าข่อยแล้วเลี้ยงไก่ตีเด้ พ่อเฒ่าแล้วเลี้ยงไก่ตีนะครับ ลูกเขยกับพ่อเฒ่ามักบ่คือกันเด้พี่น้อง พ่อเฒ่าข่อยแล้วสายลุยเด้ บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง ผักก้านจอง ผักถั่วพู เข้ากันปันยังกับตำบักหุ่งพี่น้องเนาะมันบอม ตำบักจังใส่อีกับปู ลมเย็นเย็นพี่น้อง แซ่บแห้ง เริ่มเผ็ดแล้วเด้อบาดเนี่ย มันกินยังไงช่วงเนาะเป็นไข่เนาะพี่น้อง มากินน้ำกันแล้วพี่น้องครับ ไข่ต้ม ไข่ต้มก็แซ่บ แต่ไม่เป็นเด็กหน่อยเนี่ยมากมากที่พี่น้องใหญ่ขึ้นใหญ่ซุมื้อนี้ก็มากคือกัน ไข่ต้มมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นราชินีอาหารเนาะพี่น้องเนาะไข่ต้มปลากระป๋อง ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นแบบอัน ต้องมีติดนะครับเหมือนยาสามัญประจำบ้านพี่น้อง บ่มีแนวกินก็คิดพ้อแต่ไข่ต้มกับปลากระป๋องเนาะพี่น้องเนาะ สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮา ก็บ่มีเด้อเนื้อหยองเนื้อย่างเนาะพี่น้องแม่นบ่ KFC ก็บ่มีได้กินนั่น ก็ต้มไก่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนว่าใหญ่นี่ล่ะพี่น้องแม่นบ่ ยำข้าวมงจกข้าวป้อนนะครับบ่มีได้ซิริแลกตะกี้ ซิริแลกก็ไม่มีนะครับผม มีแต่แนวหมู่นี่ล่ะนี่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมีแต่ตำหุ่งตำบักแตงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนว่าใหญ่ปิ้งหมูไปจังซั่น ตะกี้หมูเขาเจ้าก็บ่ค่อยอัน สันทัดปานใดเนาะพี่น้องนะสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮา มีแต่อันป่าเนาะ ป่นปูป่นป่าลาบอัน ลาบกบ บุ้ย <laughs> มีอยู่บ่ลาบกบ <laughs> ปิ้งกบสนอก <laughs> ปิ้งกบปิ้งเขียดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ อันนี้บูมก็จะมาย้อนวันๆนะครับผม สมัยแต่น้อยก็กินดีๆได้พี่น้องปิ้งกบปิ้งเขียดนะ บูมเป็นคนที่เติบโตมาจากครอบครัวที่ ค่อนข้างที่จะมีฐานะนะครับผม ฐานะยากจน <laughs> แต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้นั่น กับข้าวมันก็อึดเด้พี่น้อง ก็ได้เห็นแตะข้าว ได้แต่ข้าวเหนียวไปโรงเรียนกับไข่หน่วยหนึ่งแหมพี่น้องตะกี้นั่น สมัยได้กินน่ะอุ้ยหมู่พวกไปโรงเรียนผู้ใดมีทอดกุนเชียง ถือว่าดีคักพี่น้อง บางเที่ยก็มีแต่ข้าวเปล่าซื่อๆพี่น้อง กับข้าวไปหาเอานำหมู่นะครับผม <laughs> ดีดี ชีวิตในวัยเด็ก ถ้าแม่นย้อนรอยถอยหลังได้คือสิบ่อยากให้ผู้ใดกันก็คือสิบ่อยากให้เกิดเศรษฐกิจแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ เศรษฐกิจมันไม่ดีพี่น้องเฮาก็ประคับประคองกันไปเนาะแม่นบ่ครับผม นี่ข่อยพาย้อนรอยถอยหลังนะพี่น้อง ตรงไฮ่ตรงนาตะกี้ก็ไปหาเล่นตรงไฮ่ตรงนาเนาะ เล่นอัน เขาเอิ้นหยังก่อนอยู่บ้านเฮาก็สิมีอันบักกากือแม่นบ่ บักตาล็อกจอก ดีดลูกแก้วเต้นหยางสิเนาะพี่น้องเนาะ มึงอีปูพี่น้อง หย่ำดังปะปะละ สมัยตะกี้ก็เล่นบักตาล็อกจอกเล่นหมากเก็บเนาะพี่น้องเขาเรียกว่าการละเล่นพื้นบ้านเนาะ ซุมื้อนี้บ่มีดอกพี่น้อง ซุมื้อนี้บ่มีดอกอีหลี เล่นเต้นยางก็บ่มีดอกสมัยได้กินเล่นดีๆเนาะพี่น้อง ตะกี้เสาร์อาทิตย์ ก็ไปนัดหมู่นัดพวกไปหา ตำบักหุ่งกินกันเด้พี่น้อง ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเด้พี่น้องครับ แล้วเราก็ต้องรักษาวัฒนธรรมเก่าๆเนาะแม่นบ่พี่น้อง แต่พ่อแต่แม่เฮานั่นนะ เอาบัดสิอิ่มมาความเว้าหลายเถอะบัดนี้ <laughs> บ่แม่นหยังเด้พี่น้องอัน มันเริ่มอิ่มแล้วแหม มันแบบว่ากินได้บ่หลาย เป็นหวัดพี่น้องกินหยังก็บ่ส่วงบ่แซ่บปานใด ตั้งแต่บ่แซ่บก็สิเบิดแล้วล่ะวะ ย้อนรอยถอยหลังเนาะพี่น้องเนาะตะกี้เนาะ อีพ่ออีแม่เฮาก็ เลี้ยงลูกจนมาใหญ่ก็ยอมรับเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินจังไดเลี้ยงลูกจนมาใหญ่เนาะแม่นบ่พี่น้อง ตะกี้เพิ่นก็รับจ้างทั่วไปเด้บ่พี่น้องรับจ้างตัดหญ้ารับจ้าง เกี่ยวข้าวรับจ้าง หว่านปอกหว่านปุ๋ยไปจั่งซั้นเนาะ ก็เลี้ยงลูกจนใหญ่แหม บ่มีปานใดเพิ่นก็หาขุดหาเขี่ยมาให้อยู่ให้กินเนาะพี่น้องแม่นบ่พ่อกับแม่เฮาน่ะ ก็ยอมรับเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องซุมื้อนี้เฮาหาเงินได้หลายกว่าเพิ่น แต่ก็บ่พอกินพี่น้องเอ้ยมันแปลกเนาะพี่น้อง งึดจังวะ ข้อยงึดจั่งใดอีพ่ออีแม่เฮาคือเลี้ยงเฮาจนว่าใหญ่เนาะ แต่ทุกวันนี้เราหาเงินได้เยอะกว่าพ่อกว่าแม่เราได้พี่น้องแต่มันไม่พอกินเขาเอิ้นว่าหยังเกาะเงินมันไม่มีราคาเนาะพี่น้องเนาะ ความเก่งเฮานี่บ่ได้ส่ำพ่อส่ำแม่เฮาเด้พี่น้องบ่ได้ครึ่งเพิ่นเลยนะครับ บ่ได้ครึ่งพ่อครึ่งแม่ดอกพี่น้องเอ้ยความเก่งข่อยก็ได้ เพิ่นก็เลี้ยงจนมาใหญ่นะครับผมใหญ่มาแล้วเพิ่นก็ยังค้ำลูกค้ำหลานให้เด้พี่น้อง สมัยนี้มันเป็นสมัยอันเด็กน้อยเอากันผู้เฒ่ามีลูกเด้พี่น้อง <laughs> เด็กน้อยเอากันผู้เฒ่ามีลูก นั่นแหละ สมัยนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง แซ่บบักคักเลย หน้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าผมพี่น้อง มีทั้งหมด23ไร่ จักสิได้เขาจักสอบพี่น้อง ไม่อันนั้นไหม ตายเบิดหยากเกินหลายกว่าเขา แต่กวนดำให้ดำหน้าเอาเนาะพี่น้องจ้างกวนดำหน้า มือละ100คันหน้าหลายๆจังซี่นั่น ก็จ้างบ่แพงพี่น้อง ซุมื้อนี้เบิ่งติบัดนี้ สมัยได้กี่ลงแขกเนาะแม่นบ่พี่น้อง ซุมื้อนี้เบิ่งติคันจ้างหน่อยก็บ่ค่อยอยากมาแม่นบ่พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ค่อยอยากมาหรอกเขาเอิ้นว่า จ้างหน่อยมันก็บ่คุ้มเพิ่นแม่นบ่ล่ะพี่น้องค่าครองชีพก็สูงแม่นบ่ครับก็ต้องจ้างมื้อละ400 300 400ได้ซุมื้อนี้พี่น้อง เงินมันก็หายากก็บ่ค่อยมีไผอยากจ้างกันเนาะแม่นบ่พี่น้องครับผม แล้วบัดนี้ ก็ต้องหว่านเอาพอหว่านแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยพี่น้อง หญ้าขึ้นหลายกว่าเขา แต่มันก็ต้องจำใจกันเฮาสิไปจ้างคนดำจ้างคน นู่นนี่นั่นจังซี่มันก็สิเปลืองไปหลายแม่นบ่ล่ะพี่น้องแล้วอีกอย่างทุกวันนี้มันก็ทันสมัยแล้วนะครับผมมีรถเกี่ยว แม่นบ่พี่น้องสมัยแต่กี้นี่ก็สิมีการลงแขกเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ หมูไปไก่มาแต่กี้ ลงแขกเกี่ยวข้าวผู้ใดได้แนวกินแซ่บๆก็เอามา โฮมกันแล้วก็กินพี่น้อง มื้อนี้ไปเกี่ยวข้าวซอยผู้นี้ มื้อต่อไปก็สิไปเกี่ยวข้าวซอยผู้นั้นจังซี่แหมพี่น้องเอิ้นกัน จังซี่เนาะพี่น้องเนาะมันก็ดีเนาะเป็นพี่น้องแลกกันซอยกัน สมัยแต่กี้มันบ่มีดอกลงแขกพี่น้องเอ้ยสมัยซุมื้อนี้บ่มีดอกหายากกับลงแขกเกี่ยวข้าวนี่ อ้าปากขึ้นเป็นเงินเป็นทองเบิดนะครับผม เอา <laughs> อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง โอ้ย ขอแต่ข้าแต่ว่า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม บูมน้อยก็จะออกไปขายยำต่อนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม พ่อให้ได้ค่ากับข้าวบูมหน่อยนะครับผมก็ให้พี่น้องเรารักษาสุขภาพนะครับผมอวยพรให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะสุขภาพเราต้องแข็งแรงก่อนนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยขับรถด้วยความระมัดระวังอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับผมฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผมพบกันใน EP ต่อไปในคลิปต่อไปพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ